จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการบุกจับบุหรี่ไฟฟ้าย่านคลองถมนะคะ ซึ่งเป็นการลงพื้นที่ที่คลองถมเซ็นเตอร์ ครั้งนี้เนี่ยสามารถจับกุมที่เป็นจำพวกบุหรี่ไฟฟ้า น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าได้นะคะ ของกลางกว่า สามพันห้าร้อย รายการ รวมมูลค่าทั้งหมดแล้วกว่า แปดแสน บาทค่ะ พลตำรวจตรีประสิทธิ์เฉลิมวุฒิศักดิ์เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ ได้สั่งการให้พันตำรวจเอกประทีปเจริญการเลขานุการกรม ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการชุดปฏิบัติการพิเศษสบค พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสบคนะคะได้ลงพื้นที่ไปที่บริเวณคลองถมเซ็นเตอร์ในการเข้าจับกุมสินค้าผิดกฎหมายค่ะ จำพวกบุหรี่ไฟฟ้า น้ำยาเติมสำหรับบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็อุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้าจำนวน ยี่สิบ ร้านค้า ได้ของกลางมาทั้งหมด สามพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการ มูลค่า แปดแสนสองพันแปดร้อย บาท พร้อมกับเชิญตัวผู้ที่ลักลอบจำหน่ายที่จับกุมได้ทั้ง สาม รายมาให้ปากคำนะคะ ทั้งนี้เนี่ยการลักลอบจำหน่ายดังกล่าวถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เรื่องของการห้ามขายหรือว่าห้ามให้บริการสินค้าที่เป็นบารากู บารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทางด้านของดรแพทย์หญิงเริงฤดีประธานวณิช ภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชน คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ท่านเองก็ได้ให้ข้อมูลนะคะว่าทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้ออกมาเตือนค่ะถึงอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้า ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่บริษัทบุหรี่เนี่ยนำมาแต่งตัวใหม่ ก็คือเหมือนนำมาปรับปรุงใหม่ โดยพุ่งเป้าหมายไปที่กลุ่มเยาวชน พยายามโฆษณานะคะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยช่วยลดอันตรายจากบุหรี่ แต่จริงๆแล้วกลับทำอันตรายต่อเด็กและเยาวชน ด้วยการนำพาพวกเยาวชนเนี่ยไปสู่สารเสพติดที่มีฤทธิ์เสพติดสูงก็คือนิโคติน ทางนี้ก็พบว่ามีส่วนผสมที่พบมากในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะคะ หลายตัวเลยค่ะ แต่ก็มีหนึ่งตัวในนั้นที่น่าสนใจก็คือไอไดอะซิติน ที่อาจจะเป็นสาเหตุของปัญหาระบบทางเดินหายใจและปอด นอกจากนี้ยังพบว่ามีสารประกอบอีกมากมายเลยนะคะ ที่อยู่ในไอของบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีข้อมูลออกมาเหมือนกันว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ